สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ของเราอีกแล้วนะคะ พบกับครูปูเช่นเคยค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาเรียนเกี่ยวกับสระแอะค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะ ว่าการเขียนสระแอะเขียนแบบไหน และมีวิธีการเขียนอย่างไรนะคะ และเด็กๆรู้ไหมคะว่าสระแอะเป็นสระเสียงสั้นหรือเสียงยาว ถ้าเด็กๆอยากรู้ เราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆคนเก่ง ลองบอกทีสิคะ ว่าสระที่เห็นคือสระอะไร เก่งมากค่ะ สระที่น้องๆเห็นอยู่นี้คือสระแอะ คนเก่งลองออกเสียงพร้อมกันนะคะ สระแอะ สระแอะ มีวิธีการเขียนดังนี้ค่ะ แล้วมีใครรู้คะว่าสระแอะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาวนะ มาดูกันนะคะว่าสระแอะเป็นสระเสียงสั้นหรือสระเสียงยาว และคำตอบก็คือ สระแอะเป็นสระเสียงสั้นค่ะ เอ๊ะ แล้วตำแหน่งของสระแอะล่ะอยู่ตรงไหนนะ คนเก่งช่วยบอกที และตำแหน่งของสระแอะก็คือจะเขียนพยัญชนะไว้ตรงกลางสระค่ะ เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างคำกันนะคะ และคำว่าแคะ มีคอควายซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง แซะ คำว่าแซะ มีซอโซ่ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง แกะ คำว่าแกะ มีกอไก่ซึ่งเป็นพยัญชนะอยู่ตรงกลาง ตำแหน่งของสระแอะไม่ได้มีแค่รูปแบบเดียวนะคะ คนเก่งลองคิดสิคะว่าถ้ามีตัวสะกด ตำแหน่งของสระแอะจะเป็นอย่างไร นึกออกกันไหมคะ มาฟังเฉลยกันเลยนะคะ ตำแหน่งของสระแอะ เมื่อมีตัวสะกดก็คือ รูปอะ จะเปลี่ยนรูปไปเป็นไม้ไต่คู้โดยเขียนไว้บนพยัญชนะต้น และเขียนตัวสะกดตามหลัง เพื่อความเข้าใจเรามาดูตัวอย่างคำต่อไปนี้กันนะคะ แข็ง แกรน แผลบ รู้จักกับคำศัพท์ของสระแอะกันไปแล้ว เรามาดูความหมายกันนะคะ แคะ คำว่าแคะ หมายถึง การทำให้สิ่งที่ติดอยู่ข้างในหลุดออกมา แซะ คำว่าแซะ หมายถึง เอาเครื่องมือแทงเบาๆ โดยรอบ แล้วช้อนขึ้นให้หลุดล่อนจากที่เดิม แกะ คำว่าแกะ หมายถึง ชื่อสัตว์รูปร่างคล้ายแพะ แต่มีขนเป็นปุยหนา ใช้ทำเครื่องนุ่งห่ม แข็ง คำว่าแข็ง หมายถึง ไม่อ่อน ไม่นิ่ม แกรน คำว่า แกรน หมายถึง ไม่เจริญเติบโตตามปกติ แผลบ คำว่าแผลบ หมายถึง ชั่วระยะเวลาเดียวเดียวอย่างฟ้าแลบ เช่น เขาแลบลิ้นแผลบแผลบ หมายถึง เขาแลบลิ้นเข้าออกด้วยความว่องไว รวดเร็ว รู้จักสระแอะกันแล้ว น้องๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ
ดูสิดูเจ้าแอมาพบกับอะดูสิดูเจ้าแอมาพบกับอะลองฟังนะจ๊ะเป็นเสียงแอะลองฟังนะจ๊ะเป็นเสียงแอะแพะและแกะแค่อีกทั่วแระแซะแปะแตะแงะและเยอะแยะเราใช้สระแอะทุกคำอีกคำว่าแข็งตัวอะมีแรงกระโดดสูงขึ้นไป พวกเราเร็วไวตัวอะแปลงไปก็ไต่คูนั่นเอง ดูสิดูเจ้าแอมาพบกับอะดูสิดูเจ้าแอมาพบกับอะลองฟังนะจ๊ะเป็นเสียงแอะลองฟังนะจ๊ะเป็นเสียงแอะแพะและแกะแค่อีกทั่วแระแซะแปะแตะแงะและเยอะแยะเราใช้สระแอะทุกคำอีกคำว่าแข็งตัวอะมีแรงกระโดดสูงขึ้นไป พวกเราเร็วไวตัวอะแปลงไปก็ไต่คูนั่นเอง